แฟนคลับเศร้า อีซอนคยุนถูกพบว่าเสียชีวิตในรถ 27 ธันวาคม 2566 สื่อเกาหลีใต้ได้รายงานว่าตำรวจเกาหลีใต้เผยว่านักแสดงชื่อดังอีซอนคยุนจากภาพยนตร์รางวัลออสการ์เรื่อง parasite ถูกพบว่าเสียชีวิตในรถใกล้สวนสาธารณะในเขตจองโนในเกาหลีใต้อีซอนคยุนเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่อง parasite ซึ่งเขารับบทเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ร่ำรวยในปี 2021 เขาได้รับรางวัล Screen Actors Guild Award สาขานักแสดงนำภาพยนตร์และจากบทบาทของเขาในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันเขายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก International Emmy Awards สำหรับอีซอนคยุนได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่หลายคนคุ้นเคยบนจอภาพยนตร์เกาหลีมานานหลายทศวรรษก่อนที่เขาจะโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง parasite ในต่างประเทศเขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทในละครยอดนิยมเรื่อง Coffee Prince ในปี 2007 และได้รับความนิยมจากละครทางการแพทย์เรื่อง Behind the White Tower ตามมาด้วยเรื่อง Pasta และ My Mister แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันจากต้นสังกัดแต่อย่างใดสำหรับเรื่องนี้